นี่แหละการ ทำความพากเพียรของเราเราเด็ดจริงๆบอกตรง ว่านิสัยนี่รู้สึกจะผิดแปลกจากนิสัยทั้งหลายอยู่มากเหมือนกันนะถ้าว่าอะไรลงไปแล้วขาดสะบั้นเลยขาดสะบั้นเลยพิจารณาทุกอย่างถ้าลงยังไม่ลงตัวยังไม่นั่นนะยังรออยู่ปากคอกหรือรอล้อมอยู่นี่ดูเหตุผล จนกระทั่งลงถึงแล้วตอนนั้น เจ้าของก็ถอนไม่ขึ้นถ้าลงได้ลงแล้วนะ ถ้าเหตุผลไม่เหนือนี่จะถอนไม่ได้เลย คนอื่นก็ถอนไม่ได้แต่ว่าเจ้าของถ้าเหตุผลเหนือนี่แล้วเจ้าของถอนได้คนอื่นถอนได้เอาแก้ไขใหม่ได้เลย ถ้ายังเหนืออยู่แล้วอย่ามาถอนตายก็ตายกับนี่เลยโน่นเป็นอย่างนั้นนะเราได้อุตส่าห์พยายามประกอบความพากเพียร ที่มันลำบากมากก็คือปฏิปทาของเราเนี่ยมันเป็นปฏิปทาของ คนอาภัพวาสนาจิตใจรู้สึกมันมันไม่ได้ภูมิใจนะ ธาตุขันธ์ อีหมีพีหมา เออแต่จิตใจมัน ไม่ได้สง่างามเลยนี่แหละ